My sword is burning, and so is my heart. My sword is burning, and so is my heart. Don't wait until it's too late.
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น พร้อมลง rank ทันที แถมมี skin สวยๆ อีกมากมาย มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี อาร์ โอ วี ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
เอาเลยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
Just as they forecast your death.
ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะผมในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า LUNA นั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง Assassin นั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะผมที่มีคนขอมานั่นเองนะก็ผม จะมาบอกว่า
My sword is burning,
ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อน ข้างที่จะน่า
and so is my heart.
สนใจทีเดียวครับผมเพราะว่า skill ของพี่แกเนี่ย คือค่อนข้างที่จะโอเวอร์เลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill passive ของ LUNA เลยนะผมก็
Your mind is sharp,
คือการโจมตี
but not as sharp as my sword.
ลม สองครั้งนั่นเองนะถ้าเราโจมตีครั้งที่ สาม เนี่ย มันจะทำให้ติด passive ของ LUNA นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะ
Yeah!
หนึ่ง สอง เห็นไหมพอเราตีครบ สอง ครั้ง มันจะเป็น stack สีเหลืองแบบนี้ใต้หลอด mana เลยนะครับทุกคน เห็นไหมพอเราตีครั้งที่ สาม เนี่ย
Don't wait
มันจะทำให้ติดสัญลักษณ์
until it's too late.
กับ ทำความเสียหายเป็นเวทนะดูนะปุ๊บเห็นไหมทุกคน มันจะทำความเสียหายเป็นเวทนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์นะ ถ้าเราตีปกติเนี่ยจะไม่ติดสัญลักษณ์นะครับดูทุกคน เห็นไหมเราต้องมี stack ดู passive ปุ๊บ เห็นไหมจะติดสัญลักษณ์ดวงจันทร์แบบนี้เลยนะ
Your mind is sharp,
เดี๋ยวเรา มาดูกันที่ skill หนึ่งเนี่ยครับทุก คน
but not as sharp as my sword.
skill หนึ่งเนี่ย เป็นการพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้นะ คือเราเราไม่สามารถพุ่งไปนะผมจะเป็นแค่คลื่นของ skill เท่านั้นนะโจมตีไปแบบนี้เลยปุ๊บเห็นไหมทุกคน คือ skill หนึ่งของ LUNA เนี่ยจะเป็นการทำความเสียหายเวทนะครับผม แล้วก็ให้สัญลักษณ์ดวงจันทร์บนหัวนั่นเองนะครับ เห็นไหมปุ๊บพอเรากดโจมตีปกติครั้งเนี่ย LUNA มันจะพุ่งไปหาแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะพุ่งไปแบบระยะที่เป้าหมายมันทำการได้นะดูนะ ถ้าเราไกลเกินไปมันก็ไม่พุ่งนะ แต่ถ้า อยู่ในระยะก็พุ่งไปแบบนี้เลยเห็นไหมถ้าเราตีสองครั้งเนี่ย ก็จะได้พระอาทิตย์ดวงจันทร์มาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราปาไปใช่ไหมคือศัตรูเนี่ยมีสามคนมันก็จะติดสัญลักษณ์ทั้งสามคน
The stars illuminate my life,
เลยนะ เห็นไหมทุกคน
just as they forecast your death.
นี่ นี่ สัญลักษณ์ทั้งสามตัวเลยถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมากันห้าตัวใช่ไหมแล้วเราโจมตีไปแบบเนี้ย ศัตรูมันก็จะติดสัญลักษณ์ดวงจันทร์ทั้งห้าตัวเลยนะครับไม่ว่า creep lane เนี่ยจะมากัน สี่ ห้า ตัวเรากดไปทีเดียวแบบเนี้ย creep มันก็จะติดสัญลักษณ์เหมือนกันหมดนั่นเองนะต่อมา skill สองนะครับทุกคนเป็นการรวบศัตรูในระยะ ประชิดนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด
Have you fought my older brother?
stun เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะผมแล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลาสองวิเลยนะเห็นไหมแล้วก็จะได้สัญลักษณ์ดวงจันทร์มาอีกนั่นเองนะครับทุกคน คือค่อนข้างที่จะดีเลยนะ skill สองเนี่ยแถมยังได้โล่ด้วยนะเห็นไหมคือเราจะได้เกาะขึ้นมานิดนึงนะครับทุกคนเห็นไหมเกาะตรงเลือดแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะ ทำความเสียหายเป็น
My sword is burning,
เวทนะครับแล้วก็ลดความเร็ว เคลื่อนที่ลง
and so is my heart.
นี่นะครับผมประมาณสองวิเลยถ้าศัตรูอยู่กันใกล้ๆแบบนี้เราก็สามารถรวบมาได้หมดเลยนะ แล้วก็ skill หนึ่งแบบนี้ปุ๊บรวบมา นี่นะครับผมมันจะอืดขึ้นนะเห็นไหม ต่อมาเรามาดูกันที่ ultimate นะครับผม ultimate เนี่ยน่าสนใจมากนะผมของลูน่าตัวนี้นะ
Don't wait until it's too late.
คือเวลาเราโจมตีไป skill หนึ่งใช่ไหมมันจะติดดวงจันทร์แบบนี้ เราก็สามารถเอา ulti เนี่ยล็อกไปได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามากด ultimate นะ ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะคือกระโดดไปโจมตีศัตรูเลยนะ ปุ๊บเห็นไหมไปแบบนี้เลย คือจะทำความเสียหายเป็นเวทเท่านั้นครับเห็นไหมพอศัตรูไม่มีสัญลักษณ์ดวงจันทร์เนี่ย ultimate มันก็ ลด cooldown เป็นปกตินะครับแต่ว่าเวลาเล่นลูน่าเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยตี ติดดวงจันทร์แบบนี้ใช่ไหมทุกคนเรากด ulti ปุ๊บ ultimate จะรีทันทีนะครับเห็นไหมแต่พอศัตรูไม่มีดวงจันทร์เนี่ยเรากดอีกรอบนึง ultimate มันก็จะกลับไป cooldown เหมือนเดิมนะผมแนะนำนะครับการ combo เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา combo ของตัวลูน่าให้ดูนะครับผมโอ
Your mind is sharp,
เคเดี๋ยวดูนะ
but not as sharp as my sword.
คือเวลาเราโจมตี skill หนึ่งไปแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็กด ultimate พุ่งไปเลยปุ๊บเราก็กดตีปกติสองครั้ง เราก็จะได้ stack มาดวงจันทร์เห็นไหมเราก็กด ulti อีกรอบนึง ulti มันจะถูก reset ทันทีนะครับถ้าหากว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีสัญลักษณ์ดวงจันทร์อยู่บนหัวนะครับ และยิ่งเราใช้ combo skill หนึ่ง ultimate
My sword is burning, and so is my heart.
รวบ ultimate ตีปกติ passive ทำงาน ultimate skill หนึ่ง ultimate เป็นไงครับทุกคนคือ ultimate เนี่ยมันไม่มีวันหมดเลยนะครับผมถ้าหากว่าเราเนี่ยเลี้ยง stack หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ดวงจันทร์บนหัวได้แบบต่อเนื่องนะครับ
Don't wait until it's too late.
เราก็สามารถใช้ ultimate ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะเดี๋ยวเรามาดูนะผมจะโจมตีให้มันติดสัญลักษณ์สามตัวนะเดี๋ยวเราต้องรวบมาใกล้ๆกันก่อนโอเคแบบนี้ ดูนะเฮ้ย reset แป๊บนึง โอเค ผมจะไปแบบนี้สามตัวเลยนะเห็นไหม
I wield my sword!
ปึ๊บสัญลักษณ์ทั้งสามตัวครับเราก็กดพุ่งมาตัวนี้ พุ่งมาตัวนี้ อุ้ย
Blind them!
กดไม่ถูกเอาใหม่ใหม่ใหม่กดไม่โดนกดไม่โดน sorry sorry แบบนี้นะทุกคนเห็นไหมปุ๊บ ปึ๊บเห็นไหม reset แล้วก็กดอีกรอบนึง ไปครับผม ultimate reset อีกแล้วนะ ดู คือถ้าเราใช้แบบ ต่อ combo stack เป็นเนี่ย ultimate มันไม่มีวันหมดเลยนะครับทุกคน ดูนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวรอ ultimate รีแป๊บนึง ultimate ไปผมตีปกติ ติดดวงจันทร์ปุ๊บ สะ stack กับเพื่อนฮะ นี่รวบไปทีนึงปุ๊บติดดวงจันทร์ ติดดวงจันทร์อีกแล้วครับผม เห็นไหมตีปกติสองครั้ง passive ครั้งที่สามเนี่ยมันจะ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ดวงจันทร์นะ ปุ๊บไปแล้วครับ นี่ รวบเรื่อยๆฮะ ultimate เรื่อยๆเลยดูเห็นไหม ปึ๊บ ไปอีกแล้วครับ ดู ติดสัญลักษณ์ ultimate ฮะ ติดสัญลักษณ์ ultimate ครับ skill หนึ่ง เป็นไงครับผม ultimate มันไม่มีวันหมดเลยนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเลี้ยง stack เป็นนั่นเองเนี่ยครับผมก็ combo ของ ตัวนี้เนี่ย
Your mind is sharp,
จะเป็นการใช้ skill หนึ่งกับ
but not as sharp as my sword.
skill สองก่อนนั่นเองนะครับผมไม่สามารถใช้ ultimate เพื่อเข้า fight ก่อนได้นะ แต่ว่าเอาไปลัดเนี่ยได้อยู่นะครับ ถ้าเราใช้ ultimate เข้า fight เนี่ยเราจะไม่มี skill เอาไว้ไหลต่อได้เลยนะครับดูนะ ปุ๊บ ultimate มันจะ cooldown ประมาณ สิบสอง วิเลยเห็นไหมเราก็จะใช้ได้เพียงแค่ skill หนึ่งกับ skill สองครับผมแม้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยเราก็ไม่สามารถพุ่งไปไล่ศัตรูได้นะครับผมเพราะว่า ultimate เราเนี่ยมันกำลัง cooldown อยู่เนาะแต่ถ้าหากว่าเราทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ดวงจันทร์บนหัวเมื่อไหร่เนี่ยเราก็กด ultimate ไปเลย กด skill สองอีกทีนึงนะครับผมเห็นไหมปุ๊บตีปกติได้ passive หนึ่งแล้ว skill หนึ่ง passive ulti นะครับผมก็ combo ของ LUNA เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะผมก็ง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่เล่น LUNA นะ
Don't wait
เพราะว่าส่วนมากเนี่ย LUNA มันจะเอาไปเล่นในตำแหน่ง
until it's too late.
jungle นะครับผมแล้วก็ offlane นะใครที่อยากเอาไปเล่นเนี่ยก็แนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็หากเป็นตัวเลือกที่ดีเนี่ยก็เอาไปหยิบลง rank ได้นะผมดูนะ ultimate เนี่ยต้องฝึกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะกดย้ำๆอย่างเดียวเลยนะทำให้ ultimate ของ LUNA เนี่ยต้องรีใหม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เล่นช่ำแล้วเนี่ยเห็นไหมดู ไหลแบบนี้เรื่อยๆเลยปุ๊บปุ๊บ ulti อีกแล้วครับ ดูดู ulti คือแบบเรื่อยๆเห็นไหมไปตัวนี้ฮะพุ่งมาตีปกติดวงจันทร์ คือ ulti มันใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าแบบเราจะตายเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเลี้ยง stack เป็นนะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมสำหรับคนที่อยากเล่น LUNA เป็นนะ เห็นไหม แนะนำนะครับผมให้เลี้ยง stack หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะดวงจันทร์แบบนี้นะครับผมเพื่อ reset ulti หากว่าเราพุ่งไปแบบนี้ ultimate ก็จะ reset ทันทีนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยมีเพียงประมาณเท่านี้นะ ครับ ถ้าหากว่าคุณชอบเนี่ยก็
My sword is burning,
อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์ผมเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
and so is my heart.